ส่วนกุศลเพื่อแผ่ผลบุญกุศลน้อมรำลึกถึง
วัดในจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้
ถวายปัจจัยเทพานพร้อมๆกันครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ ยะถามะณิ โส ยะถาวตาสัพพพุทธานุภา
เทวสังฆารามและคณะสงฆ์ ท่านปลัดองค์การบริหารส่วนเป็นชาติการเพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ได้ถือให้เด็กและประชาชนได้มีส่วนร่วมเผยแพร่ทำกิจกรรม
ของราชการนะครับ และก็ประชาชนนะครับ ร่วมหล่อเทียนพรรษาในเวลานี้ครับ
อยากให้ลูกศิษย์ลูกหา โดยเฉพาะนักเรียนทางก็จะไปเปิดงานอีกเวทีหนึ่งซึ่งเป็นเวทีการแข่งขันส่งไปทางโน้นนะครับเวทีทางด้านโน้นเตรียมพร้อมด้วยนะครับท่านประธานใน